ผมไม่ได้กลับมาเพื่อฟังคำขอโทษ ผมกลับมาเพื่อแม่ของผม
นั่นสิ มันก็สมควรแล้ว ที่ลูกจะกลับมาทวงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เคยเป็นของดาราคืนไป ทุกอย่าง ที่สุริยการ มันคือของลูก แล้วพ่อก็ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่เคยลืมความเสียใจที่พ่อทำไว้ แม้แต่คืนนั้น ที่พ่อไม่สนใจลูก
คืนนั้น ผมเกือบเสียแม่ของผมไป ผมมันโง่เองที่กลับมาหาคุณเพื่อขอให้คุณช่วย ผมน่าจะรู้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว วันที่ออกไปจากบ้านหลังนี้ ว่าคุณไม่ต้องการพวกเราอีกแล้ว
เด็กนั่นมันยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังครับ ยังตากฝนอยู่หน้าบ้านอยู่เลยครับ
มีอะไรกันเหรอคุณ
แกไปก่อนไป
หึ
คุณคะยายในตัวร้อนมากค่ะฉันเช็ดตัวเท่าไหร่ไข้ก็ไม่ลงเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้ฉันกลัวว่าแกจะชักนะคะคุณ
โธ่แล้วทำไมคุณไม่รีบบอกเรื่องนี้กับผม ไป ให้คนรถเตรียมรถไปโรงพยาบาลเลย
ได้ค่ะ
พ่อรู้ สิ่งที่พ่อทำ มันเลวร้ายแค่ไหน จะย้อนกลับไปแก้ไขตอนนี้ มันก็คงจะสายเกินไป พ่อได้แต่อยู่กับความเจ็บปวด ที่พ่อได้ก่อไว้ ที่เพิ่งรู้ว่า ไม่มีใครรักพ่อมากเท่ากับดาราอีกแล้ว แล้วคนที่พ่อรักมากที่สุด ก็คือลูก ปรมี ปรมี ตอนนี้ พ่อไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว พ่อขอ ขอเพียงให้ ลูก ยกโทษให้พ่อสักครั้งได้ไหมลูก นะลูก บารมี ยกโทษให้พ่อนะลูก
อย่าปล่อยให้ความแค้นในใจ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี
ตัวลูกเองก็เหมือนกันนะปรมี เราอย่าให้ความโกรธความเกลียดเป็นเงาตามเราไปทุกที่เข้าใจไหมปรมี
ยกโทษให้พ่อสักครั้งนะลูกปรมี โอ้ขอโทษลูกโอ้ขอโทษ ลูกยกโทษให้พ่อแล้วใช่ไหม ปรมีลูกพ่อ พ่อ
Bugaboo Inter